ตอนนั้นตามมาสองสี สีแดงด้วย แต่สีแดงอะค่อนข้างแดง ก็เลยแบบ ไว้แต่งหน้าแบบว่าวันที่หนักๆ หรือแบบว่า วันที่แบบอยากแต่งแบบแนว strawberry makeup อะนึกออกปะมันก็จะแดงขึ้นมานิดนึง แต่ปกติอะจะทาผสม เพราะว่าสีชมพูอะทำให้เราผิวดูสวยเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะ แล้วถ้าเอาสีแดงทับไปอีกนิดนึง มันก็จะมีความแบบว่า เออ เราทาแก้มนะ แต่ว่า แก้มเราตะมุตะมุแบบน่ารัก จุจุอะไรอย่างเงี้ย เออ หน้าแบบ อุ๊ย น่ารัก บางคนว่า เอ้ย มันจะแดงไปหรือเปล่า คือการแต่งหน้ามันก็จะมีองค์ประกอบรวมที่ว่าแกจะไปปัดแป้งทำนู่นทำนี่ล็อกไปไม่ได้ล็อกเลย มันจะลงตัวปุ๊บ คือทามาจะรู้สึกเข้มแต่ไว้สักพักหนึ่งสีจะสวย เม็ดสีละเอียดสวยมากติดทนมากๆ คือทำได้ดีเกินราคาเกินมันมากอะให้ไปตามอยู่ในราคาแบบสามสิบกว่าบาทเองอะแท่งหนึ่งอะ